ปัจจุบันนี้เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นของตกแต่งอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตาที่เขานำมาใช้ตกแต่งกันนะคะ สิ่งนั้นก็คือปั๊มโยกบาดาลนะคะ ที่เราจะเห็นกันบางทีเด็กๆก็จะสงสัยว่าเอ๊ะไอตัวนี้มันคืออะไรนะคะ อย่างตัวอย่างภาพเนี้ยนำปั๊มโยกบาดาลเนี่ยมาดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นเก้าอี้นั่งที่ บานฮันเตอร์คอฟฟี่นะคะในร้านดูบัวที่นครชัยศรี ซึ่งร้านดูบัวนครชัยศรีเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ทางเกษตรนำเสนอในรูปแบบของสมาร์ทฟาร์มมีพื้นที่กว่าร้อยไร่นะคะอยู่ที่นครชัยศรีนครปฐมและในร้านบานฮันเตอร์คอฟฟี่เนี่ยก็จะแต่งเป็นแนว เอ่อมี แนวป่าๆนิดนึงนะคะประมาณนั้นและสิ่งตกแต่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขานำปั๊มโยกบาดาลเนี่ยที่ปั๊มรุ่นนี้เคยสูบน้ำ เป็นของตอนนี้เป็นของปัจจุบันเป็นของเก่านะคะเคยใช้สูบน้ำบาดาลแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ย ไม่มีลูกปืนประกอบเลยเด็กๆก็อาจจะสงสัยว่าเออแล้วมันจะสูบน้ำได้ยังไงนะคะหลักการทำงานของเขาก็คือว่าเขามีแขนโยกซึ่งเรียกว่าเออเราจะโยกตรงที่เรียกว่าก้ามปูนะคะตรงบริเวณนั้นที่เรียกว่าก้ามปูตัวก้ามปูเนี่ยจะเชื่อมกับด้ามข้างสองตัวด้านบนการเชื่อมเนี่ยไม่มีระบบของลูกปืนเลยแต่ว่าใช้สลักเพลาในการขับเคลื่อนสลักเพลาทั้งหมดเขาจะมีสามตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งที่ตัวก้ามปูเนี่ยเชื่อมกับตัวด้ามข้างตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่งที่เชื่อมกับตัวหัวตำแหน่งที่สามก็คือตำแหน่งที่เชื่อมกับแขนบนทั้งสามตำแหน่งเนี่ยเป็นเพลาหมดเลยโดยที่ไม่มีระบบลูกปืนเลยการทำงานของปั๊มบาดาลตัวนี้ก็คือเขาจะมีการโยกโยกจากตัวก้ามปูตรงนี้ซึ่งจะใส่ด้ามในการโยกเมื่อมีการโยกแล้วเนี่ยจะทำให้ ลูกสูบซึ่งอยู่ในกระบอกลูกสูบเนี่ยมีการขับเคลื่อนขึ้นลงโดยการโยกจากแรงก้ามปูส่งไปถึงแรงด้ามข้างการขึ้นลงของแกนเนี่ยทำให้ลูกสูบที่อยู่ในกระบอกสูบตัวล่างตัวนี้นะคะกระบอกสูบตัวล่างตัวล่างตัวเนี้ยก็จะให้มีการขับเคลื่อนขึ้นลงเมื่อลูกสูบมีการขับเคลื่อนขึ้นลงภายในลูกสูบเนี่ยจะมีลิ้นจะมีลิ้นน้ำสองตัวก็คืออยู่ในลูกสูบหนึ่งตัวแล้วก็อยู่ที่ฐานขาหนึ่งตัวก็จะสลับการทำงานขึ้นลงทำให้สามารถสูบน้ำขึ้นมาได้นะคะนี่เป็นหลักการทำงานของปั๊มโยกที่เราเห็นนะคะก็ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการนำมาตกแต่งในร้านนะคะ บางทีก็นำมาทำเป็นเก้าอี้มาทำเป็นโดยการที่สูบน้ำเอาออกมาล้างมือโดยที่ไม่ได้ใช้การโยกแล้วแต่ว่าใส่เป็นท่อน้ำเข้าไปแล้วก็มีก๊อกวาล์วเปิดด้านนอกนะคะอันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังปั๊มตัวนี้อยู่ในบานฮันเตอร์คอฟฟี่นะคะของร้านดูบัวที่นครชัยศรีนครปฐมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ